ตัดผมใหม่
นะคะ นี่ก็คืองานนะคะตั้งพรรคใหม่ของพี่ไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างนะคะทุกท่าน ในวันนี้กับการ ล่องแพนะคะกับการตั้งพรรคใหม่ของไบร์ทชินวัตรนะคะ
ไม่ออกเลย6:30 กว่า 6:35
นี่ก็รอเรือออกนะคะทุกท่านรอเรือออก
ไม่เรืออยู่แถวนี้
ช่วยติดตามด้วยนะคะทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะคะ
แม่ ไม่บอกนั่งเรือที่ว่าจะไปนั่งเรือฝั่งเลย
นะครับเป็นการตั้งพรรคใหม่ของพรรคของพี่ไบร์ทชินวัตร นะคะในวันนี้ โปรดช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกท่าน นะคะก็เรือ รอเรือออกนะคะรอเรือออก แค่นี้ก่อนนะคะ